สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จอยก็เนาะจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องพี่แอนดี้แหละจ้ะ แต่ว่าก็จะอธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจเนาะ เพราะว่าก็ในแฟนเพจก็จะมีพี่ๆ เพื่อนๆ ป้าๆ น้าอาทุกรุ่นทุกวัยเนาะเพื่อนๆ นะ คอมเมนต์มาให้กำลังใจและก็คำแนะนำ จอยก็ขอบคุณ ณ ตรงนี้ไว้ด้วย จะพูดเรียบเรียงคำไม่ไอ้นี่นะเพื่อนๆ นะ จอยเรียบเรียงคำพูดไม่เป็น จอยจะบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเนาะ คือเพื่อนๆ ทุกคนเนาะ เขาก็แนะนำจ้ะนั้น สิ่งไหนที่ว่าเขาคิดว่าดีเนาะ หรือเขาเคยใช้กับครอบครัวหรือเพื่อนฝูงหรือสามีหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ เขาเคยใช้ แล้วทีนี้มันได้ผลกับครอบครัวเขา กับคนที่เขารัก จอยจะบอกเพื่อนๆ ว่าจอยก็ขอบคุณมากๆ สำหรับคำแนะนำเนาะ เพราะว่าเพื่อนๆ ก็อยากให้พี่แอนดี้มีอาการดีขึ้นเนาะ จอยดูแลพี่แอนดี้มาเข้า 6 ปีเนาะ จอยจะรู้จ้ะ สมัยก่อนจอยก็จะ โอ้โห กลัวพี่แอนดี้จะทำนู่นทำนี่ กลัวไปทั่ว จะหยิบจะจับอะไรนี่จอยนี่ทำเหมือนกับว่าพี่แอนดี้นี่เป็นเด็กอะเพื่อนๆ ทีนี้มันยิ่งเราไปทำอย่างนั้นอะ มันยิ่งเหมือนเรากดดันเขาอะเพื่อนๆ นะ พี่แอนดี้เขาไม่ชอบให้เราคิดว่าเขาอะเป็นเด็กและอ่อนแอ คนป่วยเป็นโรคซึมเศร้า จอยจะบอกไว้อย่างหนึ่งเพื่อนๆ บางคนอาจจะชอบให้คนดูแลเอาใจใส่และพูดคุยตลอดเวลา หรือมีคนอยู่ด้วยตลอดเวลา แต่บางคนเขาชอบให้เมียให้ครอบครัวทำตัวปกตินะ ไม่อยากให้ลูกเมียมาเครียด และก็เขาก็ไม่อยากให้เห็นเราร้องไห้เสียใจหรือเครียดเพื่อนๆ อันนี้พูดถึงครอบครัวจอยโดยตรงเนาะ แต่ละคนเนี่ยป่วยเป็นโรคซึมเศร้าจริง แต่ละอาการจะไม่เหมือนกัน เพราะอะไรรู้ไหมเพื่อนๆ สาเหตุมันไม่เหมือนกัน สาเหตุที่จุดบรรทัดหรือจุดไฟให้เขามีปม และเป็นโรคซึมเศร้าไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างนะ เรื่องความรักครอบครัวนะ ครอบครัวแตกแยก โดนบูลลี่นะ แล้วก็การเงินขัดข้อง แล้วก็ต้องแก้ไข แบบว่าโดนกดดันเยอะๆ อย่างเงี้ยจ้ะนะ เขาก็จะเป็นโรคเครียดก่อน ก่อนที่จะมาเป็นโรคซึมเศร้านะ มันเครียดแบบธรรมดา ทีเนี้ยการเครียดธรรมดากลายเป็นการเครียดเรื้อรัง ทำไมจอยถึงรู้ เพราะว่าจอยก็เป็นจ้ะนะ จอยเริ่มมาเป็นตอนที่ว่าครั้งแรกที่พี่แอนดี้ป่วยนะ พี่แอนดี้ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า จอยรับไม่ได้ ตอนนั้นจอยรับไม่ได้เนาะ จอยกลัวมากเพื่อนๆ กลัวแล้วทีนี้มันทำให้เรามีความวิตกกังวลตลอดเวลา ไปทำงานจอยก็ได้แต่ร้องไห้เครียด ดูแต่โทรศัพท์ว่าจะมีใครโทรมา ตำรวจจะโทรมาไหม โรงพยาบาลจะโทรมาไหม หรือจะเกิดอะไรที่เราคิดไปก่อนอะ จอยก็เริ่มต้นเป็นโรคซึมเศร้าก็เพราะว่าเราเครียดกับความกังวลเพื่อนๆ ความกังวลที่เรากลัวสามีจะทำร้ายตัวเองอะไรประมาณนี้ หรือกลัวเขาจะจากเราไปอย่างเงี้ยนะ ตอนนั้นนะจอยเป็นหนักเพื่อนๆ เป็นหนักจนต้องหาหมอนี่ให้จอยไปพบทุก 4 วันต่อสัปดาห์ แล้วจอยก็ต้องหยุดงานเป็นปี กินยาจากหมอเนาะ แล้วก็จะมีหน่วยงานทางรัฐบาลเข้ามาช่วยจอย ช่วยตัวจอยนะ แต่พี่แอนดี้เขาก็มีของเขา เขาก็จะมีส่วนของเขานะเพื่อนๆ มีส่วนของเขาช่วยเขา นี่แหละจ้ะจอยถึงบอกว่าแนะนำกันได้ ให้คำแนะนำกันได้ แต่ว่าสาเหตุแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ นั่นแหละจ้ะ สามีของจอยนะ เอาพูดถึงเรื่องครอบครัวจอยเลยดีกว่า ไม่ต้องพูดถึงเรื่องครอบครัวคนอื่นนะ แต่ว่าเขาแนะนำเราอะ มันก็เป็นสิ่งที่ดีจ้ะ เป็นสิ่งที่ดีมาก พี่แอนดี้ไม่ชอบให้จอยไปเอาใจเขาจนเหมือนดูว่าเขาเป็นเด็กนะเพื่อนๆ นะ การเอาใจก็เอาใจ เอาใจธรรมดาเหมือนผัวเมียจ้ะ เหมือนที่จอยทำทุกวันเนี้ย พูดก็พูดแบบนี้ อย่าไปทำเหมือนกับเขาเป็นคนป่วยติดเตียง พี่แอนดี้เขาจะยิ่งแบบว่ายิ่งเครียดจ้ะ ยิ่งเครียด แล้วจอยอยากจะไปไหนหรือทำอะไรไป ไม่ต้องมานั่งห่วงกังวล เพราะว่าพี่แอนดี้เขาคิดว่า พอเขาบอกเราว่าเขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้า เขามีอาการอย่างนู้นอย่างนี้ แล้วเราหยุดทำกิจกรรมทุกๆ อย่างที่เราเคยทำนะ น่าเขาจะโทษตัวเองว่าสาเหตุเพราะเขาเล่าเราทำให้ครอบครัวไม่มีความสุข ไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่ แล้วเขาจะคิดว่าเป็น เขาจะโทษตัวเองอะ แต่พูดง่ายๆ คือใช้คำว่าเขาจะโทษตัวเองนะเพื่อนๆ นะ ว่าเขามาบั่นทอนความสุขของเรา ไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่ พี่แอนดี้จะเป็นคนอย่างนี้ นี่แหละจอยถึงบอกเพื่อนๆ ว่าถ้าพี่แอนดี้อยู่ในบ้านอย่างเงี้ยนะ จอยจะมานั่งร้องไห้เสียใจไม่ได้นะเพื่อนๆ นะ จอยบอกตรง ถ้าจอยจะออกไปข้างนอก จอยจะไปร้องหรือจะไปอะไรเงี้ย ก็ไปได้ แต่ว่ากลับมาพี่แอนดี้ก็รู้อยู่ดีว่าจอยร้องไห้ เพราะมันก็ออกมาตาบวมกลับมาเพื่อนๆ เขาจะไม่รู้ได้ไง อ่ะ พูดง่ายๆ เฮ้อเนาะ ไอ้เรา แต่ว่าก็ดีกว่าเรามานั่งฮือฮือฮือร้องไห้ตรงหน้าเขา ยิ่งเขาเห็นจอยร้องไห้ เขาก็ยิ่งเครียด เขาก็ยิ่งโทษตัวเอง ฉันไม่น่าบอกเธอเลย ฉันไม่น่าเล่าให้เธอฟังเลย จากจุดที่เขาจะได้ระบายเนาะ ออก แล้วกลายเป็นที่ว่าเขาจะปิดกั้นผ้าม่านอีกรอบอีกเพื่อนๆ นะ ปิดกั้นผ้าม่านคือไม่พูดให้เราได้ยินอีก ไม่ระบายออก ทีเนี้ยเขาก็จะยิ่งเป็นไปใหญ่เลย ทีเนี้ย จอยเนี่ย บางทีจอยทำคลิปเพื่อนๆ เห็นว่าไปนู่นไปนี่ไม่ห่วงสามีเลย มันห่วงจ้ะ แต่จอยไม่สามารถที่จะตัวติดกันกับสามีได้ตลอดเวลา ยิ่งเราทำตัวอย่างนั้นเขายิ่งกดดันนะ สามีเรายิ่งกดดัน ทุกวันบางทีเขาพยายามที่จะซ่อนความรู้สึกของเขาว่าเขาเดิน บางทีจอยนั่งอยู่โซฟาเหมือนกับจอยนี่ไร้ตัวตนนะ บางทีอะจอยจะบอกไว้ให้ เหมือนกับเขาพยายามที่ไม่อยากให้เห็น ไอ้ความรู้สึกที่ว่าเขากำลังแบบเสียใจหรือจิตตกหรืออะไรทุกอย่างที่เขากำลังเป็นอยู่เงี้ย บางทีอ่ะเขาไม่อยากให้เราเห็นเขาก็จะเดินผ่านไป เราสวัสดี อันนี้เขาสวัสดีเดินเหมือนกับว่าผัวเมียทะเลาะกันอย่างนั้นอ่ะคล้ายๆอย่างนั้นอ่ะ ถามว่าจอยชินไหมมันก็ชิน แต่ก็กังวลใจตลอดเวลาเป็นห่วงกังวลใจ แต่ว่าจอยจะไปแบบว่าไปเซ้าซี้จุกจิกถามเขาก็ไม่ได้นะ คนเป็นโรคเนี้ย เราต้องระวังคำพูดให้มากที่สุดเราไม่รู้หรอกว่าคำพูดเล็ก ๆ น้อยๆของเราอ่ะอาจจะไปกระทบกระเทือนจิตใจเขาได้จ้ะบางท่านก็บอกให้จอยนะอ้าวทำเขาก็แนะนำในทางที่ดีเลยจ้ะเขาบอกว่า ถ้าเป็นอย่างเงี้ยทำไมไม่พาสามีกลับไปอยู่เมืองไทย อาการอาจจะดีขึ้น อยู่ที่ไหนก็เป็นจ้ะยิ่งไปอยู่เมืองไทยยิ่งเป็น ยิ่งเป็นเพราะอะไร จะเอาเงินไหนไปใช้ ถ้ามีเงินขนาดนั้นนะจอยคงไม่เช่าบ้านอยู่ที่นี่หรอกนะ ไปอยู่เมืองไทย สามีจอยก็ต้องเสียค่ารักษาพยาบาลแพงอีก จริงไหมมันไม่ดีหรอกจะอาจจะความคิดของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะแล้วก็อย่างที่บอกว่าสามีจอยเคยพูดแล้วเขาไม่กลับไปอยู่เมืองไทยจ้ะเขาจะอยู่ที่นี่ เพราะว่ารักษาการรักษาพยาบาลอะไรทุกอย่างมันก็ฟรี ถ้าไม่มีเงินจริง ๆ ไปอยู่เมืองไทยอยู่ไม่รอด เอาจริงๆนะขนาดคนไทยด้วยกันคนไทยอยู่เมืองไทยอะบางทีเขาก็ยังบอกว่าหาเช้ากินค่ำเงินแทบไม่เหลือเงินพันก็เหมือนเงิน10 บาทเดี๋ยวนี้เพื่อนๆนั่นแหละจ้ะการเอาอกเอาใจสามีก็เอาแบบที่ว่าพอประมาณนะจ๊ะทุกคนนะ แล้วทีนี้จะให้จอยไปแบบจู้จี้จุกจิกกับเขาเขาไม่ชอบไงเพื่อนๆเขาเป็นคนที่แบบไม่ชอบให้ใครจู้จี้จุกจิกเออจอยก็เป็นคนที่ว่าไม่ได้จู้จี้จุกจิกอะจ้ะนะถ้าเขาอยากจะระบายหรืออยากจะระบายเหมือนกับว่าพูดคุยนะพูดคุยปรึกษาเงี้ยจอยก็อยู่ตรงนั้นตลอดนะยามที่เขาต้องการจอยก็อยู่ตลอด สิ่งที่เพื่อนๆเห็นจอยไปทำคงทำคลิปมีความสุขจอยจะมานั่งทุกข์ให้สามีจอยโรคกำเริบอีกเหรอเพื่อนๆทุกวันนี้เขาก็เป็นห่วงจอยก็เป็นห่วงลูกแทบแย่แล้วไอ้เราก็ทำตัวให้เขารู้ว่าเราเข้มแข็งพออยู่ได้พอใช้ชีวิตปกติ ไม่ใช่ว่าพอเขาบอกเรื่องเราที่ว่าเขาเป็นแล้ว แล้วทีนี้ทำให้เขาแบบดิ่งลงเหวอีกพอมาบอกปุ๊บเมียนั่งเศร้าร้องไห้เสียใจอย่างนู้นอย่างเงี้ย คือเขาก็ไม่อยากเห็นตรงนั้นไงทุกคนเขาเป็นแล้วเราต้องอยู่กับเขาตลอด 24 ชั่วโมงไม่ใช่จ้ะเขาไม่ใช่เป็นคนพิการ คนที่ป่วยโรคนี้นะเพื่อนๆนะ มันป่วยทางจิตใจทางสมองจ้ะนะสารเคมีในหัวสมองอะ่ะมันเยอะเกินไปมันทำให้ระบบประสาทอะเปลี่ยนไปจ้ะเขาถ้าเขาป่วยแข้งขาหักจอยยังรู้วิธีการรักษาเพื่อนๆยังประคับประคองเขาเดินเข้าห้องน้ำหาหยูกหายายังช่วยเหลือกันแต่ถ้าคนปกติแล้วเขาป่วยข้างในเขาป่วยอย่างเงี้ย เราไม่ใช่หมอนะเราไม่ใช่เป็นหมอ พวกจิตวิทยาอะไรอย่างเงี้ย เราไม่รู้หรอกจ้ะเราจะ ไปช่วยเหลือเขาแบบสุ่มสี่สุ่มห้ามันก็ไม่ได้ ไม่ใช่เนาะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าบางทีเราช่วยไปช่วยมาไปพูดอะไร ทีนี้กระเทือนจิตใจ เป็นไอ้นี่ไปใหญ่เลย เป็นการเป็นงานไปใหญ่เลยทีเนี้ยฮะ จากที่ว่าไม่ป่วยกลายเป็นป่วยใหญ่อย่างเงี้ยจ้ะ จอยก็เลยแบบว่า รอให้เขาแบบพูดออกมาเองอะเพื่อนๆนะ เขาก็ค่อยระบายออกของเขานั่นแหละ จอยก็ต้องทำงานเนาะ ทุกคนก็รู้ๆว่าต้อง ทุกวันนี้ไปทำงานก็เอามาใช้ภายในบ้านหลังนี้แหละจ้ะนะ ช่วยกันออกค่าน้ำค่าไฟค่าอยู่ค่ากินทุกสิ่งทุกอย่างนะ ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ ถ้าหยุดงานไปพร้อมๆกันจะเอาที่ไหนละมาใช้จ่ายในครัวเรือนเพื่อนๆ จอยก็ไอ้นี่เนาะ จอยก็แบบว่า คนหนึ่งป่วยคนหนึ่งก็ต้องออกหางานทำ ก็ต้องทำเหมือนถ้าจอยป่วย จอยก็ยังว่า พี่แอนดี้เนี่ยคือป่วยแล้วเขาไม่มีเงินเข้านะเพื่อนๆ ถ้าเขาป่วยเขาไม่มีเงินเข้า ถ้าเขาหยุดงานเขาไม่มีเงินเข้าไง เพราะว่าเขาทำธุรกิจของตัวเองเนาะ แต่จอยป่วยจอยอะไรเงี้ยนะ จอยยังได้เงินเดือนนะ จอยยังได้เงินเดือนนะจ๊ะ ยังได้เงินเดือนมาซัพพอร์ตอย่างเงี้ย จอยก็ยังดีว่า เออ บางคนบอกให้จอยไปทำงานกับพี่แอนดี้สิ ไปไม่รอดจ้ะ ถ้าทำด้วยกันไปไม่รอด ต้องแยกกันทำจ้ะ งานหนึ่งถ้าว่าสามีเราไปทำไม่ได้ ฝนตก หิมะร่วงเงี้ย สามีไปไม่ได้ แต่เรายังออกไปทำงานได้ เรามีเจ้านายจ่ายเงินเดือนเราเงี้ย มันก็ยังเอามาโปะๆกันได้อย่างเงี้ยจ้ะนะ นั่นแหละจอย มันไม่เหมือนกันเพื่อนๆ จอยก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะว่า แต่ละคนเป็นโรคซึมเศร้าไม่เหมือนกันหรอกจ้ะ มันขึ้นอยู่กับว่าเหตุการณ์ที่เขาเจอมานะ แล้วก็มีสิ่งอะไรที่กระทบกระเทือนจิตใจเขาอะ มันถึงทำให้เกิดอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวจอยจะมาอัปเดตเรื่องที่ว่าพี่แอนดี้ไปหาหมอนะ แล้วหมอเขาพูดยังไง แต่ว่ามันก็ต้องเป็นสเต็ปทีละสเต็ปไป เป็นขั้นเป็นตอนไปอะจ้ะนะ ไม่ใช่ว่าพรวดพราดเอาเข้าโรงพยาบาลบ้าเลย มันยังไม่ถึงขั้นที่ว่าดึงเข้าไปเลยนะ แต่ว่าถ้าไอ้นั่นจริงๆไม่ได้ก็ต้องไปอะจ้ะนะ ต้องไป ก็คือต้องให้หมอวิจัยนะ ให้หมอทางจิต เขาเรียกจิตวิทยาจ้ะนะ ที่เขาพูดคุยกันแล้วอะ เขาวิจัยว่าต้องถึงขั้นไปอยู่โรงพยาบาลบ้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คือจอยก็ยังไม่รู้จ้ะ ต้องรอให้พี่แอนดี้คุยกับหมอก่อน เพราะว่าหมอที่นี่เขาก็นัดพี่แอนดี้แล้วนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวยังไงถ้าได้ข่าวเพิ่มจอยก็จะมาเล่ามาบอกนะจ๊ะ เดี๋ยวยังไงก็จะอัปเดตเรื่อยๆเนาะ ขอให้พี่แอนดี้คุยกับหมอก่อนจ้ะ ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ครอบครัวจอยด้วยจ้ะ ขอบคุณค่ะ